ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ครับเย็นๆนะครับ พอได้กระใสครับ ก็กินข้าวแซ่บนะครับนี่ เราจะเดินทางไปปลูกกล้วยนะครับ กล้วยมะลิอ่องนะครับนี่ ครับ เย็นๆนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ วันที่ 15 ตุลาคม 2566 นะครับนี่ ขี่เลื่อยพร้อมแล้วนะครับนี่ ครับแล้วก็จะเอาหน่อกล้วยมะลิอ่องนี้แหละครับ ไปปลูกนะครับ ทุกคนนะครับนี่ มีประโยชน์ทุกอย่างนะครับมะกล้วยครับ ใหญ่ๆครับ นี่ สัก3หน่อพอครับเย็นนี้ ไว้ใช้ใบนะครับ ลูกก็ไปขายใบให้ตั๊กแตนนะครับ ใบกล้วยนอกจากห่อต้มห่อข้าวต้มห่อ กับข้าวห่อสมห่อทุกอย่างครับ กล้วยนะให้ยังให้ตั๊กแตนได้อีกนะครับนี่ คนที่เลี้ยงตั๊กแตนก็จะมาเอาครับ ครับกล้วยมะลิอ่องนะครับวันนี้เอาสาม หน่อนะครับ พร้อมกับ เลื่อยครับ เลื่อยนะครับ ใส่ข้างกอกล้วยนะครับให้เป็นอาหารให้กล้วยครับ พอได้เหงื่อนะครับ พอได้เหงื่อครับ ก็ พอกินข้าวแซ่บ ทุกคนมาปลูกกล้วยด้วยกันนะครับ กล้วยเราขุดหลุมไว้แล้วนะครับ50 คูณ 50นะครับ ครับ 50ครับ ร้อยนะครับนี่ ก็จะเดินทางไป ยัง ที่เราขุดหลุมไว้นะครับนี่ ออกไปน้ำตลอดนะครับ นี่ ถึงเย็นมาปุ๊บนะครับแกก็จะมา นั่งรอเลยนะครับวันนี้ ให้นั่งรอทึ่งเลยนะครับ อากาศร้อนมากครับวันนี้ อากาศร้อนจริงๆนะครับ นี่เราก็เตรียมพร้อมนะครับ เดินทางไปที่ ตรงป่ากล้วยของเรานะครับ เชิญทุกคนมาปลูกกล้วยไว้นะครับ ปลูกไว้กินปีหน้านะครับปีนี้คงไม่ทันนะครับฤดูฝนนะครับ จะปลูกไว้นะครับ ปลูกกล้วยกันนะครับ ขอให้ทุกคนมาปลูกกล้วยนะครับนี่